ท่านก่อการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา กระผมนายชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมและนามของคณะกรรมการจัดงานผู้บริหารพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยและชาวจังหวัดนครปฐม พร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติที่มาพร้อมกันณบริเวณจัดงานแห่งนี้นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ต้องขอขอบคุณพระท่านก่อการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเป็นอย่างสูงที่ท่านได้ให้เกียรติสละเวลามาเป็นประธานพิธีเปิดงานเทศกาลสงกรานต์สืบสานประเพณีและงานมหกรรมท่องเที่ยวนครปฐมครั้งที่หกในวันนี้ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยเป็นพิพิธภัณฑ์ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เพื่อรวบรวมและจัดแสดงผลงานประติมากรรมรูปหุ่นขี้ผึ้งระดับโลกและยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครปฐม นอกจากการจัดแสดงดังกล่าวแล้วนะพิพิธภัณฑ์ยังได้จัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมและสืบทอดงานภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของพิพิธภัณฑ์ สำหรับการจัดงานเทศกาลสงกรานต์สืบสานประเพณีไทยและงานมหกรรมท่องเที่ยวนครปฐมครั้งที่หก เกิดจากความร่วมมือระหว่างพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยและชมรมการท่องเที่ยว นครปฐมการส่งเสริมสนับสนุนการท่องเที่ยวปีท่องเที่ยววิถีไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ตามยุทธศาสตร์ของรัฐบาลต่อไป ครับในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องและมีส่วนร่วมในการสนับสนุนการจัดงานเทศกาลสงกรานต์สืบสานประเพณีไทยและงานมหกรรมท่องเที่ยวนครปฐมครั้งที่หกและขอให้การจัดงานดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสำเร็จผลตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการสวัสดีครับ
ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมค่ะคุณชาติชายอุทัยพันธ์นะคะที่ได้ให้เกียรติขึ้นมากล่าวต้อนรับค่ะ
ค่ะขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ และลำดับต่อไปค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ
ขอเรียนเชิญรองประธานกรรมการพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยคุณธารินีศรีเบญจโชติได้กล่าวประวัติความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยเรียนเชิญค่ะ
วีรพันธ์สุขก้อนผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพเรือคุณชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมพลตรีชาติชายอ่อนน่วมเจ้ากรมการสัตว์ทหารบกพลอากาศตรีรัชชาพงษ์สมนามผู้บัญชาการโรงเรียนการบินพลตำรวจตรีพจน์บุญมาภาคผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมคุณสมชายชมพูน้อยผู้อำนวยการภูมิภาคภาคกลางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณอินทิราวุฒิสมบูรณ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสมุทรสงครามคุณสุจินดาชุนหาชาครประธานชมรมการท่องเที่ยวนครปฐมคุณวัชรินทร์รัตนบัญกิจนายอำเภอนครชัยศรี ศิลปินแห่งชาติ คุณสุธีศรีเบญจโชติประธานกรรมการพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย สื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันธาริณีศรีเบญจโชติรองประธานกรรมการพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย ขอใช้เวลาสั้นๆสักนิดนึงนะคะในการกล่าวถึงพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยแห่งนี้นะคะ เพื่อที่ทุกๆท่านเนี่ยจะได้รู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้อีกสักนิดนึงนะคะซึ่งต้องบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยก็ยังไม่ได้มีใครสามารถคิดค้นวิธีการปั้นที่จะทำให้หุ่นเนี่ยคงทนแล้วก็ทนแดดทนน้ำทนฝนทนอากาศร้อนๆของประเทศไทยได้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะเราก็ได้อาจารย์ดวงแก้วพิทยากรศิลป์หนึ่งในที่คิดค้นท่านคิดค้นใช้เวลาเป็นสิบปีนะคะกว่าจะค้นพบวิธีการปั้นหุ่นให้ทำยังไงให้สามารถคงทนกับสภาพอากาศแบบประเทศไทยได้นะคะแล้วก็ยังสามารถทำให้คงความสวยงามประณีตนะคะแล้วก็เหมือนคนจริงได้มากที่สุดนะคะจนคณะผู้ร่วมงานนะคะเห็นสมควรที่จะสนับสนุนให้ก้าวต่อไป เพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติแล้วก็ศิลปินไทยค่ะชมจนมาถึงปัจจุบัน ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะไม่ใช่แค่ระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นพื้นที่เราก็ขยายขึ้นเช่นกันค่ะจาก สิบสอง ไร่ปัจจุบันก็กลายเป็น สี่สิบสอง ไร่แล้วนะคะซึ่งต้องบอกว่าสถานที่เราไม่ได้ทุกวันนี้เราไม่ได้มีการแค่ชมแสดงหุ่นอย่างเดียวเท่านั้นนะคะเรายังมีกิจกรรมอื่นๆที่นอกจากการจัดแสดงรูปหุ่นแล้วนะคะยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนงานด้านศิลปะวัฒนธรรมอีกหลายกิจกรรมค่ะเพื่อเปิดโอกาสให้สถาบันการศึกษาหน่วยงานทางวัฒนธรรมนะคะหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมที่ดีงามต่อไปค่ะพิพิธภัณฑ์นะคะพร้อมที่จะรับคำแนะนำจากทุกท่านนะคะเพื่อนำมาเป็นกำลังใจแล้วก็นำมาปรับปรุงพัฒนาพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยให้เป็นพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งแรกของคนไทยให้มีความมั่นคงยั่งยืนคู่กับสังคมไทยต่อไปค่ะท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าชมนะคะวันนี้ทางเราก็ยินดีให้เข้าชมได้ตามสบายเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
การวัฒนวรางกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยว และกีฬา ประธานในพิธี แขกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ศิลปินแห่งชาติ ผู้สื่อมวลชนและผู้ประกอบการทุกท่าน ตามที่ ผู้ได้กล่าวนามมาแล้วทุกๆท่านนะคะ ยันสุจินดาชุนหชาคร รักษาการประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวพร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตลอดจนผู้ประกอบการ ผลิตภัณฑ์ชุมชนและผู้ประกอบการท่องเที่ยว ได้ร่วมกันจัดงานเทศกาลสืบสานประเพณีไทย และมหกรรมท่องเที่ยว ในวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า เมษายนนี้ รวม สี่ วัน กิจกรรมประเพณีสงกรานต์เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในสมาชิกครอบครัวแต่เดิม และในชุมชนท้องถิ่น คือเทศกาลที่คนไทยยึดมั่นในการทำบุญตักบาตรเข้าวัดทำกุศลให้กับบรรพบุรุษในการประกอบพิธีทางศาสนา ต่อมาในยุคปัจจุบันได้ใช้การรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่มาเป็นประเพณีสืบสานตลอดมา กิจกรรมในงานดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ตลอดจนเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวให้แพร่หลาย เป็นการจัดกิจกรรมร่วมมือกัน สร้างความสามัคคีในหมู่ของท้องถิ่นของ สุนัขทรงโปรดซึ่งตั้งอยู่ในพระราชวังสนามจันทร์ สถานที่พระราชวังสนามจันทร์เป็นแหล่งที่ชาวญี่ปุ่นแคนาดาและเยอรมันตอนส่วนใหญ่เขาตั้งใจที่อยากจะมาเที่ยวที่เหล่านี้โดยเฉพาะเคยต้อนรับหลายครั้งสนใจมาเที่ยวในครั้งนี้ในนครปฐมเราก็มีท่องเที่ยวที่แปลกใหม่เกิดขึ้นอย่างเช่นวูดแลนด์เมืองไม้นะคะเจษฎามิวเซียมพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนี้รู้มานานแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะเจริญก้าวหน้ามีทั้งลานแสดงช้าง ที่คนจีนนิยมมาดูการจับจระเข้ตลอดจน สวนสัมภารที่มีการมาพักยาวนานสำหรับพวกยุโรปที่พักเป็นเดือนนะคะฝันเห็นว่าประเพณีสงกรานต์ของเราจะยิ่งใหญ่แล้วก็ทำพร้อมกันทั่วประเทศเราจะไม่ ลืมประเพณีไทยใหม่ไทยของเรานะคะในโอกาสนี้ดิฉันจึงขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเราตื่นเต้นและดีใจมากที่ท่านคณะท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีวันนี้บัดนี้ดิฉันคิดว่าทาง สมควรแก่เวลาที่จะทำพิธีเปิด งานตามลำดับขอกราบเรียนเชิญท่านคณะท่านเลยค่ะ
ก็ต้องขอสวัสดีผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ ของจังหวัดผู้ใหญ่ใจดี นะคะทุกๆคนที่ เห็นความสำคัญของงานนี้แล้วก็อยู่ณที่นี้นะคะโดยเฉพาะยิ่งทีมงานนะคะที่ทำให้เกิด งานอะไรดีๆอย่างนี้ให้กับประชาชนคนไทย ก็ถามตัวเองว่าทำไมมาเนี่ย ถามว่าทำไมตัดสินใจมางานนี้ ก็น่าจะมีอยู่สามข้อนะ อันดับแรกเลย สงกรานต์เป็นประเพณีที่สำคัญของประเทศไทยอย่างยิ่ง ปีใหม่ไทยเนี่ย มันน่าจะเป็นช่วงที่ดีที่ทำให้เราได้หยุดคิดนะ ได้หยุดคิดแล้วก็มาทบทวนตัวเราเองว่า ในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีความตั้งใจ อยากจะทำอะไร แล้วอะไรที่เราได้ทำ อะไรที่เราไม่ได้ทำ แล้วอะไร ที่เราหวังว่าปีใหม่นี้ต่อไปเราจะทำให้กับตัวเราเอง สิ่งที่สำคัญและน่าสวยงามของประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ไทยก็คือว่าน่าจะเป็นประเพณีที่สอนให้คนไทย ได้ไม่คิดถึงเฉพาะตัวเองเท่านั้น แต่คิดถึงบุคคลที่มีบุญคุณกับตัวเรา บุญคุณกับครอบครัวของเรา แต่สิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือบุญคุณกับสังคมและประเทศชาติ ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ พิเศษ แล้วก็คิดว่าที่นี่จะสามารถจัดได้ดีมากเพราะว่าการที่ได้มีการรดน้ำศิลปินแห่งชาติเนี่ยสำหรับตัวเองเนี่ยคุณค่าของศิลปินแห่งชาติเนี่ย มีมากมายมหาศาลนะคะบางบางบางท่านก็จะรู้มันก็จะมีบางท่านที่อาจจะไม่รู้นะคะว่าประเทศไทยเรามีมาจนถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยสิ่งที่เราสามารถชนะคนอื่นได้จริงๆแล้วอยู่ที่ศิลปะวัฒนธรรม นะซึ่งเป็นเป็นแก่นแท้ของของของความเป็นไทยของเรา ตัดสินใจว่ายังไงก็ต้องมานะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ทำให้เกิดให้ให้มีโอกาสนี้ได้มาพบ บุคคลดีๆบุคคลสำคัญบุคคลที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติอย่างมากมาย แล้วก็ทั้งคนที่ในจังหวัดนครปฐมจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ อาจจะอีกหลากหลายที่แต่ว่าก็มารวมตัวกันที่นี่เพราะเราเราคิดว่าเราเชื่อในสิ่งเดียวกัน ก็อยากจะที่จะให้ว่าพลังของ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย พลังของคนนครปฐมนะคะแต่สิ่งที่สิ่งที่สำคัญที่สุดพลังของคนไทยนั่นแหละค่ะ ว่าในวันนี้ในวันปีใหม่ไทยเนี่ยน้องว่าถ้าเผื่อเพราะน้องเป็นคนไม่มีพรนะไม่เคยไม่เคยเชื่อเรื่องพรนะจะเชื่อเรื่องว่าถ้าเผื่อเรา อยากจะให้อะไรเกิดขึ้นกับประเทศไทย กับสังคมประเทศชาติ มันเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องเชื่อในพลังของเราเราดึงสิ่งที่ตัวเองมี แล้วก็เดินไปข้างหน้าต่อไป ไม่หยุด ที่จะ เดิน แล้วก็แต่สิ่งที่สำคัญเราอยู่ที่นี่เราคงเห็นนะคะว่าเราไม่ได้เดินคนเดียวนะคะเรามีคนที่เราจะสามารถจับมือ แล้วก็เดินไปด้วยกันต่อไปนั้นเป้าหมายประเทศไทย จะเกิดขึ้นได้ด้วยคนไทยทุกคน ลงมือทำแล้วก็ไปด้วยกัน ขอให้เรารักประเทศไทย ขอให้เราศรัทธาประเทศไทยขอให้เราเชื่อมั่นในความสามารถของคนไทยค่ะ ก็บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วดิฉันขอเปิดงานเทศกาลสงกรานต์สืบสานประเพณีไทยและงานมหกรรมท่องเที่ยวนครปฐมครั้งที่หก ขอให้การจัดงานดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยสำเร็จผลตามวัตถุประสงค์ของคณะกรรมการจัดงานทุกประการค่ะขอขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวพระท่านกอบการวัฒนวรางกูลและ ค่ะพิธีเปิดของเราก็สมบูรณ์แล้วนะคะเปิดประตูเข้าสู่ประเพณีสงกรานต์ณบัดนี้แล้วนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะเดี๋ยวสักครู่ในรายการต่อไปนี้เราก็จะได้เรียนเชิญ ได้มอบ
ค่ะและหลังจากนี้นะคะดิฉันจะขอเรียนเชิญพระท่านรัฐมนตรีกอบการวัฒนวรางกูลอยู่บนเวทีกับเราต่อนะคะ ค่ะเพราะว่าลำดับต่อไปนะคะเราจะขอมอบให้ให้ท่านประธานใน
ท่านที่สองนะคะรองศาสตราจารย์ฤทัยใจจงรักสาขาศิลปะสถาปัตยกรรม ท่านที่สามคุณชินกรไกรล่าสาขาศิลปะการแสดง อาดีถียนต์สาขาวรรณศิลป์ ท่านที่ห้าดรสุภชัยจันสุวรรณสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ ท่านที่หกคุณเศรษฐาชิระฉายาสาขาศิลปะการแสดงคีตศิลป์ ท่านที่เจ็ดคุณทองร่วงเอมโอสาขาทัศนศิลป์ ไทยอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ท่านต่อไปนะคะพันเอกสุเทพสมบูรณ์สิงห์เสนาธิการกรมการสัตว์ทหารบก พลตำ ตรีพจน์บุญมาภาคผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม คุณสิริศักดิ์สิริมังคลา นายอำเภอสามพราน คุณชวเนศยิ้มประเสริฐนายอำเภอกำแพงแสน เลน คุณวัชรินทร์รัตนวรรณกิจนายอำเภอนครชัยศรี คุณพิษณุพลอยสุขนายอำเภอดอนตูมโดยตัวแทนเป็นปลัดนะคะเป็นท่านปลัดมาแทนค่ะ คุณชัยภักดิ์สุนทรหงส์นายอำเภอเมืองนครปฐม เป็นผู้แทนมานะคะปลัดอาวุโสค่ะ นายวรณัฐหนูรอดนายอำเภอพุทธมณฑล มีตัวแทนไหมคะ คุณสุจินดาชุนหชาคร รักษาการประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดนครปฐม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวสำนักงานสมุทรสงคราม อาจารย์ยุพินดุศรียามีประธานกรรมการจริยธรรมจังหวัด นครปฐม คุณดารัตน์กาญจนะนาภาผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดนครปฐม ศิลป์สภาวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม คุณวิชัยโกศลนึกหอการค้าจังหวัดนครปฐม คุณอนันต์คู่มณีนายกสมาคมนักกลอนแห่งประเทศไทย อาจารย์ยุทธโตอดิเทพที่ปรึกษาจัดงาน คุณเอกรัตน์โสภาผู้จัดการทั่วไปบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน คุณชนกแซ่อึ้งเจ้าของร้านอาหารครัวเจ๊งอ คุณสมัครพลกนกกันทพงศ์บริษัทบูรณะเมนูแฟคเจอริ่งจำกัด คุณบุญส่งคงใจดีประธานชมรมจักรยานนครชัยศรี คุณสมศักดิ์เอี่ยมพิมพันธ์นายกเทศมนตรีตำบลขุนแก้ว คุณสายันเอี่ยมพิมพันธ์ผู้รับเหมาทำถนนและสนับสนุนกิจกรรมของพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย คุณทวีโชคเตชะผาสุขสันติโรงงานผลิตเสาเข็มบริษัททวีโชคผลิตภัณฑ์คอนกรีตจำกัด คุณโกศลสิงห์ทองแพทย์ประจำตำบลบางกิจถาวรมหาวิทยาลัยราชภัฏ นครปฐม ดร อนวัฒน์ นกการาโรงเรียนวัดลำเหย คุณกมลนิตกิติรัตนธรเจ้าของร้านลูกชิ้นข้าวหมูแดงระมน รับมอบของที่ระลึกเรียบร้อยแล้วนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านยืนบนเวทีก่อนนะคะจะได้บันทึกภาพพร้อมกันนะคะเป็นภาพหมู่จะได้สวยๆนะคะขอเจ้าหน้าที่จัดบนเวทีค่ะ